สวัสดีค่ะ นี่ย่ามาให้ต่อคลิปสองเนาะค่ะเนาะ สิให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่พี่น้อง เพิ่นบ่อยากให้ย่าถ่ายดอกค่ะนี่ ดีใจหลาย บ่ให้ไผแกะ บ่ให้ไผแกะพี่น้อง หล้าสิเอาไว้ถ้าเบิ่ง หล้าดีใจ เพิ่นปลื้ม บ่ให้ไผแกะ แต่ว่ามาเที่ยวนี่เพิ่นสิแกะก็บ่จักค่ะ สั่งย่าไว้เด็ดขาด ห้ามมาถ่าย ห้ามมาหยัง เพิ่นว่า แต่ย่าก็สิถ่ายไป ถ้าอาแคทลาวสิเอาลงก็ให้ลาวเอาลง ถ้าลาวบ่เอาลงก็อย่าลาว จั่งซี้แหมค่ะ ย่าดีใจแทนหลาน ย่าก็ปลื้มนำหลาน พี่น้อง เอาเป็นไว้ที่ระลึกครั้งหนึ่งหล้าเคยมีเคยได้ เพิ่นว่า เพิ่นดีใจ เพิ่นก็เอามาไว้ ห้ามต้องห้ามแกะ เพิ่นว่า เพิ่นจัดเองเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นจัดเองเพิ่น เด็กน้อยบ้านๆ บ่เคยมี พอเพิ่นมี เพิ่นมีโอกาสที่แม่ๆ ให้เพิ่นเนาะ ให้โอกาสเพิ่นเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เลยเอามาไว้เฮือน ยามเพิ่นมาเมื่อยๆ เพิ่นว่าผมก็ได้มาแยงแม่ๆ ว่าซั่น มาแยงมาเบิ่ง ได้ยินหลานเว้าก็ปลื้มใจดีใจนำเพิ่น ว่าที่มาจั่งซี้ก็ ผมสิเก็บไว้ถ้าเฮ็ดเฮือน อยากให้มันแล้ว ความฝันเพิ่นก็อยากให้มันแล้วไวๆ อยู่ดอกค่ะ แต่ก็ตามที่ว่าบักหล้าเพิ่นสิซ่อยได้ส่ำใดส่ำนั้น ก็คือย่าก็ได้แต่ว่าสู้ไปเด้อลูกเอ้ย แนวใดดีๆ บักหล้าก็เฮ็ด แนวใดบ่ดีบ่ต้องเก็บมาใส่ใจ เอาแต่แนวคำดีๆ สิ่งดีๆ ที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนที่เพิ่นให้มาด้วยความจริงใจ ที่เขาฮักบักหล้าด้วยใจ ย่าก็สิพยายามบอกหลานว่าจั่งซี้ นี่ล่ะพี่น้อง เลยลักมาถ่ายให้เบิ่ง บางทีมานะลาวก็สิบ่เอาลงดอก ลาวบ่อยากให้เห็น ลาวบ่อยากให้ไผเห็น ลาวเอาไว้ถ้านอนลักปลื้มผู้เดียวลาว รอบห้องบ่มีหยังดอกพี่น้อง รกๆ คือเก่า ความฝันเด็กบ้านๆผู้หนึ่งสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็เฮ็ดม่านปิดแนวนี้ของเพิ่น เพิ่นก็ว่าฝากปลวกดูแลหน่อยนะ เพิ่นว่า <laughs> ย่าก็เข้ามาอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ ปลวกมันก็แทะไปอยู่ดอกค่ะ ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านบัดนี้พี่น้อง เบิ่งบ้าน ความฝันของบักหล้า ห้องนอนบักหล้าก็ได้อยู่ แต่ก็บักหล้าก็สิเว้า หล้าก็บ่ค่อยได้มา แม่ก็รักษาเอา เพราะหล้าก็ไปเฮ็ดงาน ส่วนน้อยหลาน หล้านี่ก็จั่งสิได้มานอนค่ะ ยามมานอนนี่ก็ โอ้ย บ่ได้นอนดอกพี่น้อง มาเห็นความสำเร็จของเจ้าของไปเปาะหนึ่งเนาะค่ะ ย่าขอใช้คำว่าเปาะหนึ่ง มาเพิ่นก็สิแยง ลางเทื่อเพิ่นก็เว้านำย่าว่า แม่ เป็นไปได้จั่งใดเนาะ เป็นไปได้จั่งใดเนาะแม่เนาะ งึดเนาะ เพิ่นว่า ย่าก็สินั่งยิ้ม นั่งยิ้ม คือจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย จั่งซี้ย่าก็สิเก็บไว้ เก็บไว้เตือนความทรงจำเพิ่น ย่าสิบ่แกะ ย่าสิบ่ต้องของเพิ่น เพราะว่าเอาไว้เตือนใจเพิ่น ว่าผู้ใดให้บักหล้า ผู้ใดเฮ็ดให้บักหล้าแหน่ ผู้ใดอันนี้แหน่ เอาไว้เตือนใจ สมัยอดีต ขอเอิ้นคำว่าอดีตเนาะค่ะ เงินสิค้าง เงินเอามื้อยามบ่มีส่ำนี้ก็ยังบ่มีเด้อค่ะเด้อ อดีตนั่น ซั่วสิหาเก็บเงิน 10 เงิน 5 ได้แต่กี้น่ะ สมัยย่าก็ยังบ่ทันได้มีมานะเนาะ มีแต่พ่อมานะ ตั้งแต่พ่อมานะอยู่ ป.1 ป.2 บ่มีฮอดเงินเหรียญส่ำนี้ค้างเฮือนพู้นเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ไปหา ทีนี้ก็ปานตื่น ปานหลับบ่ทันได้ตื่นพู้นล่ะค่ะ ยังฝันอยู่ คือมานะเว้าหั้นล่ะค่ะ ยังฝันอยู่ ยังบ่ตื่น ถ้าแม่นสิตื่นก็สิตอนบักหล้าเฮ็ดเฮือนแล้วพู้นล่ะค่ะ คันตื่น ตื่นนอน ตื่นนอนตอนบักหล้าเฮ็ดเฮือนแล้ว ตอนบักหล้าได้ขึ้นอยู่พู้นล่ะ คือตื่นแล้วล่ะค่ะตอนนั้น ภาพอดีต ยังย้ำยังจำเสมอตอนนี้ ก่อนเพิ่นสิถ่ายอันรูปแผ่นนี้มาให้ เพิ่นสิเว้าเสมอกับย่า หล้าหาเงินได้ก่อน หล้าหาเงินได้ก่อนแม่ หล้าสิซื้อ หล้าสิสร้าง หล้าสิเฮ็ด ส่ำหล้าหาได้หล้าสิเฮ็ด หล้าสิให้อีพ่ออีแม่ บ่ให้เฮ็ดหยัง แต่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ชีวิตย่ากับปู่ ก็ต้องเฮ็ดตลอด อันใดที่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด สิมาให้หลานบอกว่าบ่ต้องไปหานั่นหานี่ก็คือเก่าค่ะ ต้องไปคือเก่า เพราะว่าปู่ย่าเคยไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ได้ไปคือเก่า ก็คือบ่ได้ไปมุดหอย บ่ได้ แต่ว่าพื้นปูปลานาเหนียวนี่ก็ต้องหา แต่มานะก็บอกว่าหาก็อย่าอันนี้หลาย หาพอจะได้กิน ย้านปู่กับย่าไปเป็นวินเป็นเวียนนำเรือ ย่าก็บ่ค่อยไปดอก แต่ควายจั่งซี้ มานะลาวก็บอกให้ขาย บ่อยากให้แม่กับพ่อเนี่ยย่างนำงัวนำควาย บ่มีไผชวน แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะ สมบัติย่าบ่มีหยัง มีแต่ควาย สักมื้อหนึ่งย่าก็สิเลี้ยงไป เผื่อมานะลาวเมื่อย ลาวนู่นลาวนี่ บ่มีหยัง อนาคตหาบ่มีเงินมีคำมาก็ เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันแพร่ก็พอได้ขายอยากขายกิน ย่าคิดไปแนวนั้น เพราะย่าบ่เคยมีสมบัติหยังนอกจากอันนี้ที่พ่อแม่เพิ่นปันมาให้ ก็พยายามเลี้ยงมาจนคุมื้อนี้ บ่มีแหน่ย่าก็บิไปขาย ไปซื้อไปกิน ไปใช้หนี้ใช้สิน เพราะย่ายังมีหนี้มีสิน สิให้คือลูกเว้าว่าบ่ต้องเฮ็ดหยัง มันเป็นไปบ่ได้สำหรับครอบครัวย่า เพราะว่ามันก็ยังบ่ได้เพียบพร้อมแบบ 100 เปอร์เซ็นต์ 1000 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ แต่ช่วงนี้มันก็ยัง ก็พออยู่ได้แต่ละเดือนเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสิอยู่ได้ไปตลอด ก็พออยู่ได้แต่ละเดือนซื่อๆ เดือนใดเฮาได้เฮาก็อยู่ได้ เดือนใดเฮาบ่ได้เฮาก็หาคือเก่า คือย่าเว้าหั้นล่ะ มันต้องดิ้นทุกคน แม่นหลานไปทางหนึ่ง ปู่กับย่าก็อยู่ทางหนึ่ง แม่นจริงอยู่ คือมานะลาวส่งให้อยู่ให้กิน แต่ย่าก็ต้องเซฟเงินตรงนั้นคือกัน เพราะว่าย่าสิคิดเพื่ออนาคตเสมอ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ย่าก็บ่มีหยังดอก มาจ่มปากจ่มคำให้พี่น้องฟังซื่อๆ อย่าถืออย่าสาย่าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ